โรคจิตนะครับโหดเหี้ยมทารุณกรรมนะครับให้คนอดตายนะครับมันเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ ฆ่าก็ฆ่าไปเลยนะครับมันก็ไม่ว่าอะไรนะครับแต่เอาคนเอาเด็กไปอดตายเนี่ยนะครับมันทรมานนะครับ หิวน้ำ นะครับหิวน้ำหิวข้าวไม่ว่านะครับน้ำเนี่ยแหละครับนะเห็นไหมล่ะหิวน้ำเนี่ยแหละครับมันอันตราย มันน่าเวทนานะครับคนเราอ่ะถ้าหิวเนี่ยนะครับมันน่าเวทนาจริงๆอ่ะมันแปลกๆสวัสดีครับพี่เดฟรีวายนะครับขอบคุณกันน้องแก้วสงครามมาแล้ว เพิ่งมาไปทำธุระมาค่ะนะครับผมต้องเรียกอาจารย์บังไซพุดดินอันแล้วครับไปทำอย่างไรเนาะนะครับว่า นะครับ นะครับเห็นแม่บ้านเขาหน้านิ่งๆอย่างนั้นนะครับ นะครับ นะครับเอามือไปถลำนะไปสะกิด สีข้างนิดเดียวนะครับล้มตึงเลยนะครับนะครับล้มตึงล้มตึงเลยนะครับเห็นไหม นะครับห้องนี้มีแต่สาวสวยหนุ่มหล่อทั้งนั้นวันใจพุ่มกระจรนะครับคุณแหม่มวิมลนะครับหัวใจสามดวงเพียงตะวันเดฟรีวายนะครับหมอยิบ นะครับสวัสดีเจ้าน้องแก้วนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะเจ้าวันนี้บ่มีไผ่นะครับบูมาดูไพ่ยิปซีเลยเนาะพี่นีรอเน้อนะครับตอนนี้นะซับไพ่จนพ่อเหียเปี้ยบัดนะครับนะ ก็คุณกันนี่กานะครับปรีสนิทอย่าไปสงสารลุงน้ำตาจระเข้นะครับ นะครับเนาะใช่ใช่นะครับ ลุงอ่ะลุงข่อยก็เจ้านะครับว่า ที่นะครับข่อยอยู่เหมือนกันเนี่ย นะครับมันแน่นะนะครับนะครับบัดธรรมดานะครับนะนะครับเมียใจผู้ดินหันยิ้มยิ้มยิ้มอย่างนั้นนะครับนะลูก5 คนแล้วนะนะครับไม้จีตาพอบับภาพอ่ะนะครับ เพียงตะวันสวัสดีครับอาจารย์บ้านสวนสงครามนกแก้วนะครับพระแนงวาไรตี้เพียงตะวันอาจารย์บ้านสวนพระแนงวาไรตี้เดบรีวายนะครับ ก็เกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะเกือบ2 ชั่วโมง มาแล้วนะครับ ก็นั่งเสียจนนะครับ นั่งเสียจนนะครับตูดด้านเลยนะครับจริงๆนะครับนะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณ FC ทุกท่านแล้วก็นะครับ สมาชิกนะครับทุกๆคนนะครับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับขอให้ทุกคนนะครับจงอยู่ดีมีสุขนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ท่านลงกันโดนต่อยเลยวันชัยพุ่มกระจรนี่โดนศอกกลับนั่นลงว่า อิ้วนะครับนะ นะครับโอ้เพียงตะวันนะวันชัยพุ่มไว้วนิดาค้าขึ้นนะครับนะเพียงตะวันชาแนลนะครับนะโอกาสทองฉายลุงถ้าผมเป็นนะครับพ่อน้องผลไม้นะครับเรื่องจบไปนานแล้วนะครับโอ้ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณหลวงด้วยจริงๆนั่นลุงไม่ได้โม้นะครับโอกาสทองฉายนะครับนะครับนะจริงๆนะครับนะ นะครับคุณชนกพรนะเพียงตะวันนะครับชั้นแน่นะครับสงครามนะครับมาแล้วนะครับสวัสดีครับคุณอัจฉราโอกาสทองฉายนะครับคนเดินทางสวัสดีครับคุณครูตุ้มนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะขอบคุณนะครับ FC ทุกๆท่านโอกาสทองฉายเพียงตะวันนะครับวิภาโฆษณาลุงตลกมากนะครับไม่ใช่ลุงเข้าไปดูเองบางซีนะครับ โฆษณาน้ำขิงนะลุงเอานะครับนะน้ำขิงมีตลกด้วยนะครับเอาสนมเป็ดน้อยอู้ลุงมาควรหนูเกือบไม่รอดนะครับวันนี้จีเจคือเกิดไล่หนูนะครับรอบสวนกล้วยเลยค่ะเอาแล้วนะครับนะสงสัยจะโมโหหนูกับโอกาสทองฉายวิภาอย่ามาบอก นะครับเอาน้องแก้วน้องแก้วชาแนลก็ฝากช่องแล้วนะครับอัชราบ้านสวนอย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะอัชราคนบ้านสวนนะครับอัชราบ้านสวนวันชัยพุ่มขจรห้ามลงอ่ะมันแปลกๆครับน้องแก้วนะครับเดี๋ยวช่องไหนจะขึ้นต่อน่าจะเป็น นะครับในเครือข่ายเราเนี่ยนะครับรอฟังกระดิ่งนะครับต้องรอฟังกระดิ่งนะครับในช่องเครือข่ายพวกเรานี่เดี๋ยว ก็คงจะขึ้นกันแล้วก็สวัสดีครับลุงมงคลทานข้าวเที่ยงค่ะ นะครับคุณลุงหัว นะครับเอายังไม่ถึง500แล้วครับเนี่ยเดี๋ยวตามไปกด500ให้ด้วยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะลุงขอบคุณมากนะครับนะ ครับสำหรับคลิปนี้ลุงมงคล Channel ก็จะขอลงก่อนนะครับสวัสดีครับ